สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่หัวลำโพงนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ซึ่ง เมื่อกี้ก็ฝนตก หนักมาก ก็ตอนนี้ก็ หยุดแล้วนะครับผมทุกคน ก็บรรยากาศ ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ หนูก็เป็นสถานีหัวลำโพง อันนั้นก็จะเป็นตึกโอ้โหตึกสูงๆนะ ผม ไม่ได้มากรุงเทพมาประมาณเกือบ3 ปีกว่าๆแล้ว ก็ มารอบนี้ก็ มีการเปลี่ยนแปลงไปหมดนะ ก็สถานีก็ยังอยู่เหมือนเดิม วันนี้ก็เราอยู่ หอพัก ใกล้ๆกับสถานีหัวลำโพงนะครับผม ก็อยู่ชั้น 5ท้องฟ้า โคตรดำเลย ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นวงเวียนนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม นะ สำหรับใน คลิปนี้ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะครับผมว่า คนเยอะไหมนะก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะช่วงนี้ฝนตกด้วย ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งคลิปใหม่ๆให้พวกเราได้ดูกัน ก็สำหรับนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม